ขอบคุณค่ะ ยากยังวอก
แก้ปัญหายาก
ยากยังวอกค่ะขอบคุณค่ะ ประทับใจดิฉันจริงๆค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ดิฉันไปโบสถ์ช่วงเช้า ก็ฟังบาทหลวงเทศน์พิธีกรรมทางศาสนาจบแล้ว ท้ายสุด ท่านบาทหลวงได้เชิญพวกเราให้นั่งลง แล้วก็พูดกับพวกเราว่า ข้อหนึ่ง ในกรณีที่ท่านมาโบสถ์วันอาทิตย์ ขอความกรุณาปิดโทรศัพท์มือถือ เพื่อที่จะไม่ไปรบกวนผู้ที่มาประกอบศาสนกิจ และที่ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้นคือบางคน เอาโทรศัพท์ออกมาเล่นไลน์ค่ะ ไม่สนใจว่าคนข้างเคียงจะเป็นยังไง ทำให้เป็นที่สะดุด สะดุดทั้งตา สะดุดทั้งหูกับคนรอบข้างที่จะไม่มีสมาธิในการประกอบศาสนกิจ วันนี้คุณพ่อที่โบสถ์พระฤทัยก็ได้ขอร้อง แล้วก็เชิญชวนให้สัตบุรุษ ปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไม่เล่นไลน์ทุกครั้งที่มาเข้าโบสถ์ที่ดิฉันพูดคำนี้ เพราะว่าดิฉันก็ติดไลน์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาเข้าโบสถ์ก็พยายามเอาโทรศัพท์ไว้ที่ในรถ แต่ทุกวันนี้นอนดึกค่ะ ไม่ใช่ทำอะไรนะคะ นอนดึก นอกจากดูโทรทัศน์แล้วก็เล่นไลน์ค่ะ ดูว่าใครจะส่งไลน์มาให้มั่ง ตอบแบบไหน มีอะไรที่น่าสนใจในไลน์มั่งนะคะ ก็กลายเป็นว่าติดไลน์ ก็ทันสมัยขึ้นมานะคะ ก็ทันสมัยกับกลุ่มวัยรุ่นทั่วไป อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ เดี๋ยวนี้ประเทศไทยเรามี 3G แล้วนะคะ แล้วก็จะมี 4G เร็วๆนี้ 4G ก็จะตามประเทศลาวนะคะ เร็วๆนี้ ฉะนั้น การที่ท่านไหนไม่มีไลน์นะคะ ก็เหมือนไม่ทันสมัยนะคะ ฉะนั้นท่านที่ไม่มีไลน์โปรดกรุณามีไลน์เร็วๆนะคะ คำถามนี้นะคะ ดิฉันอยากจะถามว่าท่านคิดว่าการมีไลน์ดีหรือไม่ ไม่ใช่ไลน์นะคะ การมีไลน์ดีหรือไม่อย่างไรนะคะ การมีไลน์ดีหรือไม่อย่างไร คำถามนี้ดิฉันคิดว่าน่าจะถามผู้ที่อายุยังไม่มากเท่าไหร่ น่าจะเป็นนักศึกษาจะตอบคิด เราจะได้ฟังความคิดของเขานะคะ ค่ะ ก็คำถามนี้ก็จะขอถามคุณเกียรติศักดิ์ชัยเมืองชื่น นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ เชิญค่ะ